กองพุทธศาสนศึกษา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอรายงานผลการปฏิบัติราชการประจำเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2567 โดยมีผลการปฏิบัติราชการดังนี้ วันที่ 1 มีนาคม 2567 กองพุทธศาสนศึกษาเข้าถวายรายงานต่อพระเดชพระคุณ พระพรหมบัณฑิต ณ วัดประยุรวงศาวาส เพื่อถวายรายงานการปรับปรุงแก้ไขร่าง อนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม พุทธศักราช 2562 จำนวน 5 ฉบับประกอบด้วย 1. ร่างข้อบังคับว่าด้วยการจัดตั้งสถานศึกษาพระปริยัติธรรม พ.ศ. 2. ร่างระเบียบคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมว่าด้วยการเงินการบัญชีและทรัพย์สินของสถานศึกษาพระปริยัติธรรม พ.ศ. 3. ร่างข้อบังคับคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมว่าด้วยโครงสร้างการบริหารงานและการจัดการศึกษาพระปริยัติธรรมและสถานศึกษาพระปริยัติธรรมฉบับที่ 3 พ.ศ. 4. ร่างประกาศประธานศูนย์พระปริยัตินิเทศแห่งคณะสงฆ์เรื่องหน้าที่และอำนาจของส่วนงานในศูนย์พระปริยัตินิเทศแห่งคณะสงฆ์ฉบับที่ 2 5. ร่างประกาศคณะอนุกรรมการบริหารงานบุคคลการศึกษาพระปริยัติธรรมศูนย์ปริยัตินิเทศแห่งคณะสงฆ์เรื่องคุณสมบัติผู้ปฏิบัติหน้าที่ปริยัตินิเทศ วันที่ 2 มีนาคม 2567 เข้าถวายรายงานการปรับปรุงแก้ไขร่างอนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม ต่อเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนี และเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ โดยกำหนดประชุมคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรมเพื่อพิจารณาร่างอนุบัญญัติดังกล่าวในวันที่ 20 มีนาคม 2567 วันที่ 2 มีนาคม 2567 นางสาวเพ็ญประภา แพงไทย ผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ พร้อมด้วยนายภานุพงศ์ คงเชื้อจีน ผู้อำนวยการกองพุทธศาสนศึกษา และเจ้าหน้าที่ร่วมถวายกำลังใจและร่วมพิธีปิดโครงการอบรมบาลีก่อนสอบ ประจำปี